ล่าสุดนั้นเนี่ยนะฮะทางด้านหนังสือพิมพ์ Global Times ของจีนได้มีการเขียนข้อความเอาไว้เนี่ยสั้นๆนะครับจากนายหูสีจินเป็นบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์ฉบับดังกล่าวเนี่ยบอกว่าจีนเตรียมประกาศมาตรการควบคุมสื่อสหรัฐที่ดำเนินงานในจีนแต่ไม่ได้ให้รายละเอียดนะครับแต่ว่าความเคลื่อนไหวนี้มันเกิดขึ้นหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อปลายเดือนมิถุนายน
ค่ะ
ปรากฏว่าสหรัฐนั้นได้ไปประกาศกำหนดให้สื่อของจีนเนี่ยอย่างน้อยสี่แห่งนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นประกาศไปแล้วชุดหนึ่งห้าที่และเพิ่มขึ้นอีกสี่แห่งว่าไปดำเนินธุรกิจในสหรัฐอเมริกาเมื่อไปดำเนินธุรกิจในสหรัฐอเมริกานั่นหมายความว่าเป็นผู้แทนต่างชาติตามกฎหมายซึ่งรวมถึงสถานีวิทยุวิทยุโทรทัศน์กลาง
อืม ใช่
แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนที่เรารู้จักกันว่า ซี ซี ที วี
ใช่ค่ะ
นะครับและก็กำหนดบริษัทสื่ออีกสี่แห่งต้องยื่นข้อมูลเกี่ยวพนักงานเกี่ยวกับพนักงานและทรัพย์สินที่ถือครองอยู่
อืม
ทั้งตัวบริษัทและตัวพนักงานต้องยื่นให้กับทางการของสหรัฐรู้ว่าคุณอยู่ในสหรัฐคุณทำงานตำแหน่งอะไรที่อยู่ที่ไหนและคุณถือครองทรัพย์สินอะไรอยู่บ้าง
ใช่ ต้องชี้แจงข้อมูลไล่เลียงให้หมดเลย แล้วไม่ใช่แค่ ซี ซี ที วี อย่างที่บอกไปคือ สี่ แห่ง อีก สาม ที่เนี่ยคุณผู้ชมก็คือ China News Service นะคะ สื่อนี้เนี่ยเป็นสื่อใหญ่ที่สุดอันดับ สอง ของรัฐบาลจีนด้วย แล้วก็มีหนังสือพิมพ์ People Daily ค่ะ ซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ทางการของพรรคคอมมิวนิสต์จีน และ สาม ก็คือหนังสือพิมพ์ Global Times นะคะ ซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์แท็บลอยด์ของพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะคะ ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะแบน สี่ สื่อนี้เนี่ยเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาก็ประกาศให้สื่อของรัฐบาลจีน ห้า แห่ง เป็นคณะผู้แทนต่างชาติเหมือนกัน นั่นหมายความว่าอย่างที่คุณสถาพรเล่าไป ก็คือต้องเปิดข้อมูลให้อเมริการู้ทั้งหมดเลย
ใช่ครับดังนั้นตอนนี้จีนก็เตรียมดำเนินการลักษณะคล้ายๆกันเนี่ยนะฮะให้ พนักงานของสื่อสหรัฐที่อยู่ในจีนต้องดำเนินการแบบนี้ด้วยเป็นการเอาคืนจากจีนนะฮะ
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ